จากการทำงาน นโยบายพาน้องกลับมาเรียนของกศน.จังหวัดสระแก้ว โดยการประสานความร่วมมือในเชิงบูรณาการ เพื่อค้นหาแล้วก็ติดตามพร้อมทั้งสร้างโอกาสให้กับน้องๆนักเรียน ได้กลับเข้าสู่เส้นทางการศึกษาต่อตามนโยบายพาน้องกลับมาเรียน ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านตรีนุชเทียนทอง ทางกศน.จังหวัดสระแก้วของเราก็ได้ร่วมติดตามนักเรียน ที่สำเร็จการศึกษาในระดับม.3 จากโรงเรียนในพื้นที่ 4 อำเภอ ข้อมูลจากการลงพื้นที่พบว่าสาเหตุที่นักเรียนที่สำเร็จ การศึกษาภาคบังคับไปแล้วเนี่ย แล้วไม่ประสงค์ที่จะเรียนต่อนั้นก็เนื่องจากว่ามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนที่ น่าจะมีความยุ่งยากในการเรียนรู้ หรือว่าบางรายก็มีความจำเป็นที่ต้องการหารายได้เพื่อเลี้ยงจุนเจือทางครอบครัว และใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน จึงไม่มีเวลาในการไปเรียนเป็นประจำ แต่เมื่อทางกศน.จังหวัดสระแก้วของเราได้มอบหมายให้กศน.อำเภอและกศน.ตำบล ได้เข้าไป ชี้แจงทำความเข้าใจถึงแนวทางในการเรียนการสอนของกศน.เรา ซึ่งมีความยืดหยุ่น และเอื้ออำนวยต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน และการมีงานทำสร้างรายได้ควบคู่กับการเรียนไปด้วย ก็จึงทำให้น้องๆได้ตัดสินใจ กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้งหนึ่ง เป็นจำนวน 17 ราย นับได้ว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ประสานบูรณาการกันขับเคลื่อนนโยบายจนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับผม